เพราะเรามีเวลาในการเตรียมตัวที่จะสอบม.1 เนี่ยประมาณ 1 เดือน 1 เดือนนิดๆเท่านั้นเองก็จะเรียนทุกวันจะเรียนประมาณวันละ 3-4 ชั่วโมงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอเปี๊ยะค่ะ เรียน Warm Up ค่ะ สอบได้โรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ
มีคนเขารีวิวอะค่ะ Together เข้ามาคุณแม่ก็เลยลองกดเข้าไปดูรีวิวของคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นๆเขาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคุณแม่ก็เลยเกิดความสนใจค่ะ
ตอนเรียนในห้องก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็เลยอยากมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ ก็เลยตัดสินใจเรียนค่ะ มีเหมือนการได้เรียนล่วงหน้ารู้ก่อนเพื่อนค่ะ แล้วไปเรียนในห้องก็เหมือนเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่ง รู้สึกภูมิใจ สามารถเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าปอเปี๊ยะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะคุณครูเขาเข้าใจในเนื้อหาได้ดีขึ้นก็เหมือนกับอย่างที่น้องบอกค่ะว่าเหมือนกับได้รู้ก่อนได้รู้เนื้อหาก่อนเพราะว่าพอเรารับหนังสือสมัครมาแล้วใช่ไหมคะคุณครูก็จะมีเนื้อหามาให้ว่าของเทอม1มีอะไรเทอม2มีอะไรในช่วงที่ปิดเทอมระหว่างภาคค่ะก็ให้น้องได้เรียนไปก่อนเรียนเสร็จแล้วไปดูอีกครั้งนึงพอเปิดเทอม2ค่ะก็เหมือนได้เป็นการไปทบทวนอีกครั้งนึงอะค่ะน้องก็มีความเข้าใจที่มากขึ้น ภูมิใจกับเขามากเลยค่ะไม่คิดว่าเขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำตรงจุดนี้จริงๆอะค่ะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะสอบได้
ภูมิใจกับปอเปี๊ยะมากกดไลค์ก่อนกดไลค์ก็คือเห็นเขาทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนที่เขาอยากทำเนี่ยเขามีความภูมิใจเขามีความมุ่งมั่นมากแม่ก็ภูมิใจในตัวเขาคุณพ่อก็ภูมิใจตัวเขาคุณพ่อก็ดีใจมากเหมือนกันค่ะ ต้องบอกว่าเกินความคาดหวังมากกว่าค่ะเกินความคาดหวังจริงๆคือตอนแรกซื้อคอร์สนี้มาคือตั้งใจจะแค่ให้น้องแบบทบทวนบทเรียนนะคะอยากให้น้องเข้าใจในบทเรียนแต่น้องสามารถที่จะนำคอร์สนี้ค่ะคุณครูไปใช้ในการสอบเข้าม.1 ได้ก็ถือว่าเกินความคาดหวังมากๆค่ะ คุยกับลูกก่อนว่าเป้าหมายของลูกจริงๆเนี่ยอยากไปที่จุดไหนอยากจะไปเส้นทางไหนอยากจะเรียนแบบไหนพอเราคุยกับลูกแล้วแล้วก็มาวางแผนค่ะเราจะวางแผนการอ่านหนังสือให้ลูกยังไงจะช่วยลูกยังไงลูกไม่เข้าใจตรงไหนพยายามหาข้อมูลให้เขาด้วยเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยค่ะอย่ากดดันเขามากตอนนี้ห่วงมากเลยค่ะคือในช่วงที่เขาอ่านหนังสือคุณแม่เห็นเขารู้สึกแบบค่อนข้างจะเคร่งเครียดก็เลยบอกว่าอ่ะปอเปี๊ยะอ่านหนังสือถึงแค่ประมาณ 4 โมงเย็นก็พอนะลูกเราก็ไปรีแลกซ์กันไปออกกำลังกายกันไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันไปพักผ่อนฟังเพลงกันก็ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทั้งครูน้ำครูวันเลยค่ะ ที่ช่วยทบทวนวิชาคณิตและวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจมากขึ้นแบบเยอะขึ้นมากๆเลย
Final Round ติวโค้งสุดท้ายสอบเข้าม.1
จัดเต็มทั้งคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์
เริ่มเลยวันนี้
ทันสอบแน่นอนอยากให้มาเรียนด้วยกันนะคะสนใจทักแชทเลย
อยากให้มาเรียนด้วยกันนะคะสนใจทักแชทเลย